เรา รวมใจ รักกันไว้พสวท บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา ปรีชาญาณหาญกล้าใฝ่ฝัน
เรียนเชิญนะคะ
รวมสร้างสรรค์
ผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสสวทนะคะ หรือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ดร.สุพรรณีชาญประเสริฐขึ้นมาทักทายน้องๆบนเวทีเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่ายินดีและก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาเจอบัณฑิตและก็ว่าที่บัณฑิตนะคะ เรามีให้แม้กระทั่งในเรื่องของเทคนิคในการที่สัมภาษณ์ แล้วก็เพื่อให้ได้งานที่ใช่ที่ชอบเนาะหรือว่าบุคลิกภาพนะคะ นอกจากพี่ๆสสวทช่วยประสานหน่วยงานให้เราแล้ว พี่ๆบัณฑิตช่วยชี้แนะให้เราแล้ว แล้วตัวเราเองล่ะนะคะ เราจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติงาน ขออนุญาตเปิดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะก็เริ่มต้นนะครับในช่วงแรกในหัวข้อ Unlock Your Dream Job นะครับถอดรหัสลับฉบับคน Gen Z นะครับ
วันนี้ขอมาแชร์ประสบการณ์มากกว่า ไม่ใช่ว่ามาให้ความรู้แล้วกันเนาะวันนี้ไม่มานั่งเลคเชอร์กัน
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดอ่ะมันแบบได้ผลจริงๆตลอดกาลตลอดไป
จริงเนาะทุกคนนะถ้าสมมติเต็มที่กับมันมันก็จะสำเร็จได้โดยเราไม่ต้องมานั่งแคร์เราไม่ต้องฟูมฟายกับสิ่งที่เรากำลังพยายามตอนนั้นคือสนุกกับมันด้วยซ้ำ
มีความตั้งใจมากมันเหมือนมีความฝันอยู่ตั้งอยู่ตรงหน้ามอขอนแก่นของฉันนะ แล้วเราก็มันมีโอกาสเข้ามาเราจะไม่ทิ้งโอกาสนั้นเด็ดขาด
เหมือนเป็นการที่ว่าเราไม่สามารถแก้อดีตได้ในบางอย่าง เราก็เริ่มต้นจากปัจจุบันได้ค่ะ เรียนรู้จากอดีตเพื่อจะต่อยอดในอนาคตได้เหมือนกัน
เรา รวมใจ รักกันไว้พสวท บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา ปรีชาญาณหาญกล้าใฝ่ฝัน รวมสร้างสรรค์วิชาความดี บุกเบิกไปด้วยใจสุขี ด้วยเรามีสมัคคีร่วมกัน เรา ร่วมใจ รักกันไว้พสวท บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราวพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา เรายินยอมพร้อมจะฝ่าไป ความเป็นไทยให้เราก้าวเดิน ร่วมมือมาพัฒนาความเจริญ ด้วยเราคือพสวท เรา ร่วมใจ รักกันไว้พสวท บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราวพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา แด่มวลประชาชาวไทย ร่วมใจสร้างนักวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติไทย สู่โครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษ ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พสวท เรา ร่วมใจ รักกันไว้พสวท บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา เรายินยอมพร้อมจะฝ่าไป ความเป็นไทยให้
อย่างแรกนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเอกสาร นะครับ ที่เราจะเตรียมเนี่ย หลายคนทำ CV 1 ชุด แล้วร่อนเอกสารไปทุกมหาวิทยาลัย มันไม่ได้ดู aggressive แต่ว่ามันดูเป็นสิ่งที่สามารถเอามาปรับใช้กับองค์กรนั้นได้นะครับ
รุ่นพี่ที่เป็นพสวทแล้วทำงานอยู่ที่ Infinitas มา ความรู้สึกเป็นยังไงครับแม่คุ้มไหม
ผมว่าคุ้มมากครับ
คุ้มมากเลยใช่ไหม
ต้นๆเลย
อ๋อ
ค่อนข้างที่จะสนใจงานด้าน R&D เป็นหลักครับผมอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวก Healthcare อะไรพวกเนี้ย
โอ้ดีเลยดีเลยครับกำลังเป็นที่นิยมเนอะในปัจจุบันนะครับดีโอเคครับ
แต่ว่าอันนี้ SCBX Group มาในฐานะที่เป็นบริษัทที่เป็นกลุ่มอะค่ะ
ครับผม
ก็จะมารับ CV ทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะกระจายให้กับบริษัททั้งหมด
ก็จะไปดูเรื่องความเหมาะสมอีกทีนึงอุ้ยดี
เรา ร่วมใจ รักกันไว้พสวท บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา ปรีชาญาณหาญกล้าใฝ่ฝัน รวมสร้างสรรค์วิชาความดี บุกเบิกไปด้วยใจสุขี ด้วยเรามีสมัคคีร่วมกัน เรา ร่วมใจ รักกันไว้พสวท บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราวพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา เรายินยอมพร้อมจะฝ่าไป
แต่วันนี้เรามาในมุมรุ่นพี่รุ่นน้อง
รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่ เรียกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้ มาใช้คำว่าเป็น session พิเศษ
ใช่
คือทุกๆคนเนี่ยมาที่งานนี้น่าจะมีความคาดหวังบางอย่าง
ที่คาดหวังก็อยากจะได้ประสบการณ์ ใหม่ๆ เกี่ยวกับการหางานหรือว่าความรู้ใหม่ๆครับในงานปัจจุบัน
มาดูหน่วยงานที่ เราอยากจะทำในอนาคตว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่ตรงตามความต้องการของเรานะครับ
แล้วก็ปอโทนี่จะนานหน่อยครับ เป็นปอโทปี1ถึงปี6ครับ
โอเค
ก็เลยให้10รู้สึกว่า
ว้าว
ถีบตัวเองขึ้นมาได้ก็เลยแบบดีใจอะไร
สุดยอด
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือ
โอ้ยขอบคุณมากๆ
โอ้แต่นี่ต้องถือว่า roller coaster นะ
ดังนั้นเราอะอย่างที่ชอบคำพูดพี่วิทูลมาก ว่าพร้อม springboard ลูกจ๋าพร้อมเลยว่า เฮ้ย โอเค we want to try this แล้วเดี๋ยวถ้าเรา mindset เราพร้อมอะสมัครงานที่ไหน มันก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องกลัว อาจจะต้องมี 2 อาชีพด้วยถูกไหมคะ เดี๋ยวนี้มันแบบทั้งที่มีแบบ job สำเหมือนกับว่า like เหมือนกับ
อาชีพเสริมอาชีพเสริม
startup
ผมรู้สึกว่า enough คือ เรา build confidence ในตัวเองได้ระดับหนึ่ง แล้วเราตอบว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีคุณค่า ถ้าเราตอบตัวเองได้อะผมว่าเราหยุดได้ที่ตรงนั้น ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
8 which is like 19 that's like ตอนนั้นน่ะที่มัวแต่แบบเดี๋ยวให้ดู จะบอกว่าเมื่อกี้
อันนี้เจนวิทย์นี่เจนวิทย์
ไม่ใช่ สไลด์นี้
ขอบคุณนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปได้ไหมอะ
พัฒนาความเจริญ ด้วยเราคือ
เปล่งประกายปุ๊บเนี่ยก็จะมี FC นะคะ ติดตามมาเป็นระยะระยะนะคะ
ครับก็สวัสดีน้องๆนะครับ นะผมเองเนี่ยพสวทปริญญาโทเหมือนกัน แต่ว่าไขว่คว้าปริญญาเอกเนี่ยจากทุนกระทรวงวิทย์ นะครับก็จะเห็นว่าเส้นทางเนี่ยมันเข้มข้นสีแดงข้างล่างเนี่ยมันเข้มข้นเรื่อยๆนะเพราะเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับว่า work life balance ซึ่งจริงๆเด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบคำนี้มาก
พี่นี่ข้าราชการเต็มขั้นเลยตั้งแต่วันแรกที่จบกลับมาใช้ทุนนะคะ ก็เดินไปที่กรมวิทยาศาสตร์บริการ เราต้องรู้จักปรับตัวเองเพื่อให้เรามีความสุข ที่อยากจะฝากไว้ในหน้าสุดท้ายก็คือว่า มันจะมีรูปข้างบนเนาะคือการชูตบาสแล้วมันก็ไม่ได้ลงห่วง มันอาจจะดูว่าเป็นความล้มเหลวของชีวิตนะคะ แต่พี่อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าให้เราทำให้เราเพียรพยายามทำไปเถอะค่ะ แล้ววันหนึ่งน้องจะรู้เองว่าสิ่งนั้นน่ะ มันคือความเริ่มต้นของความสำเร็จไม่ใช่ความล้มเหลวนะคะ
คุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาแชร์และกัน experience ของผมเองนะครับ แล้วก็เป็น journey ของผมนะครับ ไปเรียน PhD นะครับ สอบชิงทุนไป แล้วก็ไปจบที่อเมริกามาแล้วครับ แล้วก็ทำ postdoc ต่อที่ CERN นะครับ มันคือ it is the one that is most adaptable to change นะครับ เราอยากไปคิดว่าคนต้องเก่งที่สุด คนต้องเข้มแข็งแข็งแรงที่สุดที่จะสามารถ survive ได้เนาะ แต่มันเป็นคนที่สามารถ adapt ตัวเองได้ ยอมรับตัวเองนะครับ รู้ตัวเองและ สามารถปรับตัวเข้าสภาพแวดล้อมได้ นั่นจะเป็นคนที่ survive จริงๆนะครับ ก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับ ขอให้น้องๆโชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนเป็น job แรกเนี่ยผมจบจริงๆเคมีนะอยู่ lab in o นะครับที่ออกซฟอร์ดนะจับ กลับมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยคือไปเป็น beamline scientist นะซึ่งต่างเลยนะ แปลว่าไอ้เสื้อกาวที่ผมเคยใส่ทำแลบคิดค้นสารแม่เหล็กเนี่ยต้องถอดทิ้งไว้เลย เพราะฉะนั้นการที่เรามีองค์ความรู้ที่เป็น core ของเราเนี่ยเอามา apply กับสิ่งที่เราอาจจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ใหม่จริงๆนะบางเรื่องก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ใหม่ เอาความสามารถพิเศษแบบนักวิทยาศาสตร์ที่พสวทส่งเสริมเราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ในหลาย ๆ มิติ แล้วก็หน้าที่หนึ่งก็คือผู้สนับสนุนแบบผมนะครับ ขอบคุณครับ
ตัวนะครับผมชื่อเอ็มนะครับ step แรกเลยคนบอกว่า เฮ้ย เป็นอาจารย์มหาลัยอะ รายได้น้อย ได้ยินราชการไปแล้ว แต่ว่าโอเค คนก็ยังพูดกันอยู่เพราะว่าเราเปรียบเทียบ ภาคมหาวิทยาลัยกับเอกชนเนาะพอพูดกับเอกชนปุ๊บอาจารย์มหาลัยก็ยังรายได้น้อย ผมบอกตรงข้ามผมบอกว่าจริงๆอะ อาจารย์มหาลัยอะเป็น high paid job นะ หลังจากนั้นทุกวันฮะเราเริ่ม data streaming เริ่มเปิด YouTube ยุคนั้นก็ยังหาดูได้ค่อนข้างยาก ถามว่าเป็นเพราะเราเก่งหรือเปล่า มันไม่ได้เป็นเพราะเราเก่งนะฮะ แต่มันเป็นเพราะเรา get out there สุดท้ายอย่างที่ผมบอกตอนจบคือ think synergy get out there แล้วก็พยายามพาทุกอย่างนะครับ กลับเข้ามาที่มหาวิทยาลัย
พอเรียนจบจนจบเอกเลย แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปย้ายไปทำ postdoc ที่เยอรมัน งานแรกที่เรารับทุนเนี่ยเราไม่จำเป็นจะมันไม่ใช่งานสุดท้ายของเรา มันไม่จำเป็นต้องเป็นงานสุดท้ายของเราเราเปลี่ยนงานได้ ต่อให้มันจะมีข้อจำกัดจากตัวทุนเองแต่เราเปลี่ยนงานได้ เราไม่จำเป็นต้องบอกเฮ้ยฉันไม่ได้งานที่แบบงานในฝันของฉัน
ใครมีคำถามอะไร ส่งมาได้เลยนะคะ พี่ๆพร้อมจะแชร์ประสบการณ์กับน้องๆนะคะ
ก็เลยคิดว่าประตูแรกก็คือ secure ตำแหน่ง ให้ตัวเองสามารถไปเรียนเมืองนอกได้นะกลับมาก็สามารถเป็น beamline scientist ได้อย่างที่ผมเล่านะ แล้วเราก็จะเจอตัวเองเรื่อยๆนะว่าเราชอบทำนะฮะแล้วก็นั่นก็คือการเจอตัวเอง
ก็อาจจะไม่ได้ relate กับพวกเราโดยตรงนะครับในการ เอาความรู้ทางด้านแบบวิทยาศาสตร์ หรือว่าเหมือน research เนี่ยมาใช้งานนะครับก็จะมีอีก 2 parties ก็คือหรือ 2 subsidiaries เนาะก็จะเป็นบ้าน DataX ซึ่งดู data โดยตรงเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี SCB Abacus นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับพวก micro lending นะครับ ครับผม
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่บอยพูดแล้วพี่รู้สึกชอบนะแล้วก็เป็นตรงกับตัวเองก็คือมีความสุขในทุกๆวันของการทำงาน อันนี้แหละมันทำให้เราผลักตัวเองออกไปได้
ถ้าให้ coding เนี่ยผมก็ลืมกินข้าวเลยนะ เพราะว่ามันแบบสนุกยุคนี้น้องได้เปรียบนะเพราะว่ามันมีโอกาสในการเรียนรู้ได้ง่าย AI เนี่ยเป็น innovation ในการสร้าง innovation ได้ง่ายขึ้น
เก็บเกี่ยว skill อย่างอื่นขึ้นมา เพราะว่าเรียนจบด้านเคมีพวกแบบออร์แกนิกแล้วก็ chemical biology อะไรเงี้ยแล้วพวกที่เป็น hard skill อะ ที่จากการเรียนมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ apply ได้ง่ายๆขนาดนั้น
การก้าวหน้ามันคือการแก้ปัญหาอยู่แล้ว ผมว่าเนาะเราก็ solve ถ้าเรา solve ได้ก็ solve ได้ ถ้าเรา solve ไม่ได้ก็ลองอีกที ถ้าเราลองอีกทีไม่ได้ก็ลองอีกที แล้วถ้าไม่ได้จริงๆก็อ่ะไม่เป็นไรก็เอาปัญหาอื่น <laughs> ผมว่ามันก็แค่เนี้ยฮะสุดท้ายเรา solve ได้ 10 ปัญหามันก็คือ success ของเรา 10 เรื่อง
ความจริงผมว่ามันขึ้นอยู่กับความสนใจในเนื้องานเนาะว่าเราอยากทำอะไร ถ้าอยากทำเทคนิคนี่ผมว่าเป็น senior researcher หรือเป็น lead เงี้ยน่าจะตอบโจทย์เพราะว่าได้ลง hands on จริงๆ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยถ้า you อยากจะเหมือน objective คืออยากสร้าง impact ให้มันเกิดขึ้นกว้างขึ้นทำความเข้าใจ organization มากขึ้นเนาะก็อาจจะ climb up the ladder ไปเรื่อยๆนะขึ้นมาแบบว่าอาจจะเป็น head หรืออาจเป็น chief ได้เนี่ยครับ
แด่มวลประชาชาวไทย ร่วมใจสร้างนักวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติไทย สู่โครงการ
หนึ่งในทีมงานที่ ผลักดันให้พสวทเนี่ย ปลดล็อกสามารถไปทำงานเอกชนได้นะครับ
การที่เราเปิดให้ใช้ทุนในเอกชนได้เนี่ยมันไม่ได้มาได้แบบ ง่ายๆนะครับ
พูดคุยเปิดประสบการณ์กันก่อนนะ เป็นยังไงบ้างวันนี้
พอดีว่าพี่เป็นพสวททดแทนนะครับเพิ่งเข้าตอนปีปริญญาตรีปี 3 นะครับ แต่ว่าก็คือเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับพี่แชมป์
ค่ะ ชื่อเวนะคะ เรียกพี่เวก็เป็นพสวทรุ่นที่ 24 ค่ะ ศูนย์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ภาควิชาเคมีค่ะ
อืมค่ะ
ชื่อยูค่ะ รุ่น 21 ค่ะ รุ่นเดียวกับเกม เป็นพสวท รับตั้งแต่ม.4 ศูนย์บดินทร์เดชา แล้วก็มาต่อที่ศูนย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
แชร์ละกันข้อคิดแรงบันดาลใจสำหรับน้องๆ ที่เขากำลังเป็นแบบ first jobber หรือกำลังจะเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยเรามีอะไรทิ้งท้ายเพื่อเป็นแบบเกร็ดให้น้องๆเขาหยิบไปใช้บ้าง
ถ้าเขาเป็นเด็กอายุ 20 ตอนนี้จะเรียนอะไร เขาบอกว่าวิทยาศาสตร์กายภาพ
เหมือนเวอยู่ในบริษัทเนี้ยเวมองว่าอีก 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเวเห็นตัวเองนะ
ฉะนั้นในการหางานที่ใช่ มันคือการที่คุณคุยกับตัวเองอะจนคุณรู้ว่าคุณอะให้คุณค่ากับเรื่องอะไร จากนั้นคุณทำให้มากพอ ลองให้มากพอ แล้วมันก็จะเจอสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ
Yeah, if you dream it นะครับแล้ว you can build it นะครับ Dream your job and then build your job.
บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราพวกเราเติบใหญ่
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเลือกตามกลุ่มที่ตัวเองสนใจนะครับ มีอะไรอยากจะแชร์กับพี่ๆพสวท มีปัญหาไหม หรือว่ามี ต้องการความช่วยเหลือทางด้านไหน หรือว่าอยากได้คำแนะนำอะไร
ตรง
สามารถใช้จ่ายทุนได้เลย
ไม่ได้คิดว่าทำเพื่อให้จ่ายเงินนะแต่ตอนนั้นไม่ได้โฟกัสเรื่องทุนแค่คิดว่าโอเค fax แจ้งเขา
รู้สึกว่าตัวเองแบบมี wealth มากพอหลังตอนจบป.เอก
อ๋อ ไม่ได้รู้สึกถึง wealth Fast move consumer goods
Fast
ถ้าต้องการสายงานแบบเนี้ย
ไป ให้ก้าวไกล ถึงคราวพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา ร่วมมือมาพัฒนาความเจริญ ด้วยเราคือ